ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวกลมเทรดเดอร์ ช่องที่ผมจะรวบรวมเทคนิคต่างๆในการเทรดมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมเทรดของ iq option นะครับ iq option โปรแกรมเทรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือเพื่อนๆเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดด้านบนสุดในคอมเมนต์นะครับ ก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียน ส่วนการลงทะเบียนก็ง่ายๆแค่ใช้อีเมลในการลงทะเบียน สำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนผ่านมือถือนะครับ พอกดลิงก์เข้าไปนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์นะ วันนี้เจอกันในช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้เทรดกราฟเปล่านะครับ ดูซิว่า กราฟเปล่าจะเป็นยังไงนะฮะ back to basic นะครับ หาแนวรับแนวต้านกันก่อนนะ โซนนี้โซนของแนวรับโดจิ กราฟไม่เล่นด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้อง ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะ ชุดนี้ อี ยู ก็ไม่ชัด อี จี อาจจะ วิ่งขึ้นมาหาแนวต้านแนวนี้นะครับ แนวต้านแนวนี้มีเส้นกริดนะ แต่ความเสี่ยงคือแนวกว้าง แต่ก็ยังมีเส้นกริดอยู่กลางแนวนะ ผมว่ายังใช้การได้ เป็นกรอบไซด์เวย์นะครับ ชุดนี้ โซนแนวรับนะฮะ โซนนี้ โอเค โอเค ยู ซี เหรอ อาจจะลงมาเล่นกับแนวรับอีกรับหนึ่งนะ โซนนี้เป็นโซน price action นะครับ อี ยู ก็อาจจะขึ้นมาเล่นกับแนวต้านนะ โซนนี้เป็นโซนแนวต้านนะครับ แนวต้าน โอเค แนวสวยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนของแนวรับนะครับ เป็นกรอบไซด์เวย์มีเส้นกริดอยู่กลางแนวนะ ถือว่า ใช้การได้นะครับ โอเค ชุดนี้ถ้ายืนยันน่ะ น่ากด แต่ถ้าไม่ยืนยันที่แนวต้าน อาจจะต้องรอแท่งยืนยันอีกหนึ่งแท่งนะ ก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์ โอเค ไม่ยืนยันนะ ชุดนี้ก็ยังไม่ยืนยัน อ่า แนวนี้สวยนะครับ อี จี ถ้าลงมาที่ปลายไส้มีโอกาสเข้าออเดอร์นะ แต่ถ้าไม่ลงมาต้องปล่อย ดูทรงแล้วไม่น่าจะลงละแบบนี้ อาจจะพุ่งขึ้น อืม ชุดนี้ไม่ชัดนะครับ จี ยู พอไหวนะ เป็นกรอบไซด์เวย์เหมือนกันนะครับ โซนนี้คือโซนของแนวต้านมีเส้นกริดนะ โอ้แท่งเทียนเล่นกับแนวสวยนะ โซนข้างล่าง โซนนี้คือโซนของแนวรับนะครับ ใช้การได้นะ ไม่ชัด เอ ยู ก็โหแนวกว้างมาก ไม่ชัดนะครับ กรอบไซด์เวย์สวยแต่ต้องรอ ชุดนี้ไม่ยืนยันปล่อยผ่านนะ ชุดนี้ก็ไม่เล่นกับแนวนะครับ อาจจะขึ้นไปเล่นกับแนวเดิมนะ ชุดนี้กรอบไซด์เวย์สวย ชุดนี้ก็ยังไม่เล่นนะฮะ โอเค ยู เจ ขึ้นมาถึงแนวต้านโซนนี้แล้วนะครับ แนวต้านสวยมีเส้นกริดนะ ผมว่าชุดนี้มีโอกาสนะครับ แท่งนี้ยืนยันแนวเรียบร้อยแล้วนะ เก็บให้ชิดเนื้อชิดไส้นะครับ ต้องดูแท่งนี้ ถ้าจบใต้แนวผมว่ามีโอกาส อืม ก็ยังมีแรงขายอยู่นะครับ จบตรงไหนครับ ถ้าจบใต้แนวมีโอกาสซื้อลงนะ โอเค แบบนี้ปล่อยนะครับ กลางแนวแบบนี้ปล่อยนะ ชุดนี้หลุดแล้ว ปล่อยก่อนนะครับ อี ยู น่าสนนะ อี จี ทะลุ อ๋อ อี จี วิ่งขึ้นมาหาโซนของแนวต้านโซนนี้นะ ต้องเก็บปลายไส้บนนะครับ โอเค เก็บปลายไส้นี้นะ เป็นจุดสูงสุด โอเค แนวนี้น่าสนนะ ส่วนคู่อื่น อ่า ชุดนี้ลงมาที่แนวรับแล้วนะฮะ โซนแนวรับนะ มีเส้นกริด ต้องดูว่าแท่งนี้จะจบตรงไหน จบบนไหม มีแกปกระโดดขึ้นไปนิดหน่อยนะ ชุดนี้ปล่อย ชุดนี้ปล่อย โอเค อี จี น่าสนนะครับ ที่โซนของแนวรับ โซนนี้ เอ้ย โซนของแนวต้านนะครับ ไม่ใช่แนวรับ โซนนี้โดนแนว อืม โอเค มีจังหวะ reject นะ โอเค เวลาหมดพอดีนะครับ ผมกดได้ราคาที่กลางแนวพอดีนะ ต้องมาลุ้นดูว่าโซนนี้จะ เป็นยังไง ราคาไม่ได้ปลายไส้นะครับ รอดไหม สิบวิสุดท้าย มีลุ้นนะฮะ ห้าวิสุดท้าย ออเดอร์นี้ โอ้โห ราคานิดเดียวนะครับ สำหรับออเดอร์นี้ผมมองโซนของแนวต้านโซนนี้นะครับ เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรง แนวต้านแข็งแรงเพื่อนๆดูแบบนี้นะ ต้องเป็นแนวต้านที่ส่งกราฟลงได้ไกล เพราะฉะนั้นเขาก็ค่อยๆวิ่งขึ้นมา แล้ววิ่งขึ้นมายืนยันแนวด้วยแท่งนี้ ยืนยันแนวว่าแนวต้านมีแรงขาย เมื่อแนวต้านมีแรงขายแท่งออเดอร์ของเราวิ่งขึ้นไป reject ก็กดลงเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งลงแบบนี้ แต่ออเดอร์นี้แพ้ราคาไปนิดเดียวต้องยอมครับ ถ้าเราเปิดมาดูแท่งห้าวิเราจะเห็นว่าชุดแท่งเทียนแท่งเนี้ยชุดห้าวิของแท่งสุดท้ายก็คือแท่งห้าวิแท่งสุดท้ายวิ่งขึ้นมาชนะราคาที่กดไปนิดเดียวออเดอร์นี้ก็แพ้วิสุดท้ายไปนะครับ ออเดอร์แรกแพ้ไปนะ โดนวิสุดท้ายแบบนี้ยอมนะครับ ชุดนี้กรอบ sideway สวยนะ ชุดนี้ไม่เล่นชุดนี้ไม่เล่นหลุดหมดเลย อ่ะ ยู ซี มีลุ้นนะครับโซนนี้เป็นโซนของแนวต้านนะมีเส้น grid อยู่กลางแนวนะครับ โอเค แท่งถัดไปถ้ายกตัวขึ้นไปถึงเส้น grid ผมว่าน่ากด ไปไหม ขอเส้น grid หรือปลายไส้นะฮะชุดอื่น ชุดนี้รอตามเทรนนะ อืมโอเค ไม่น่าจะวิ่งขึ้นละ แต่แนวสวยนะครับ ชุดนี้ที่แนวต้าน price action โซนนี้ก็ไม่เล่น กลางน้ำกลางแนวแบบนี้ไม่เล่นนะครับปล่อยผ่าน ชุดนี้ก็ แนวรับโซนนี้นะ แต่แนวกว้างมาก แท่งเทียนก็ยังไม่เล่นกับแนวนะครับ ต้องปล่อย เก็บชิดแล้วนะ แท่งเทียนไม่เล่น ชุดนี้ถ้าขึ้นไปถึง trend line ระยะสั้นผมว่ามีโอกาสนะ ถึงไหม จุดตัดจุดที่สามสวยๆนะครับ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะขึ้นไปถึง trend line ระยะสั้นนะ โอเค ไม่น่าถึงละ แบบนี้ ชุดนี้ ยังไม่มีชุดไหนเล่น โอเค แท่งนี้จากแนวต้านเก่านะฮะ มีโอกาสเป็นแนวรับใหม่ได้นะ เดี๋ยวนะ แนวต้านอยู่โซนนี้นะครับ โอเค ยังพอมีพื้นที่ให้แท่งเทียนได้วิ่งนะ ชุดนี้ มีแก๊ปกระโดดนิดหน่อย โซนนี้ปล่อยนะครับ โอเค ผมตัดสินใจกดที่กลางๆไส้นะครับ ราคาไม่ค่อยดีนะ แต่น่าจะเป็นราคาที่ดีที่สุดสำหรับนาทีนี้แล้วนะครับสำหรับ แท่งเทียนแท่งนี้ Price Action ค่อนข้างสวยนะครับ ไหวไหม สิบวิสุดท้ายครับ ออเดอร์นี้ชนะเราจะได้ไปต่อกันนะครับ โอเค สวยๆครับสำหรับออเดอร์นี้ให้เพื่อนๆมองโซนนี้นะ โซนนี้เป็นโซนของแนวต้านเก่า ชุดแท่งเทียนที่วิ่งลงมาตอนนี้ยืนยันในวงกลมจากแนวต้านเก่ากลายเป็นแนวรับใหม่ให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับ แนวต้านเก่าดันราคาลงแบบนี้ ชุดแท่งเทียนวิ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ลงมายืนยันเป็นแนวรับใหม่โดยสมบูรณ์ด้วยแท่งนี้เป็น price action กลับตัวที่แนวรับ จากนั้นแท่งออเดอร์ของเราวิ่งลงมา reject ก็ซื้อขึ้นเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านแบบนี้ ออเดอร์นี้ก็จากแนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่ มี price action กลับตัวซื้อขึ้นชนะไปนะครับ ลุยกันต่อนะฮะ ถ้าลงมาถึงปลายไส้หน้าซ้ำนะ ตอนนี้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ โอเค ลงมาไม่ถึงปล่อยผ่านนะ ชุดนี้ ถ้าขึ้นไปยืนได้ก็ หรือกลับตัวลงมาเป็น price action นะ ก็มีโอกาส โซนนี้โซนแนวรับ แท่งเทียน โอเค แท่งเทียนยังไม่เล่นด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นปล่อยผ่านก่อนนะ ยู เจ ก็ไม่เล่นนะ ชุดนี้อาจจะเล่นที่โซนของแนวต้านโซนนี้นะครับ แนวต้านตรงนี้เป็นเส้นกริดนะ ผมว่ามีโอกาส ถ้าขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ชุดนี้น่าสน ชุดอื่นปล่อยเขาวิ่งก่อนนะครับ โซนนี้หลุดแนวรับแล้วนะ โอเค หลุดแนวรับไปแล้วอาจจะต้องรอยืนยันแนวเพื่อซื้อลงต่อนะครับ เป็นเทรนขาลงนะ ชุดนี้ไม่เล่นกับแนวนะฮะ ชุดนี้ก็แนวซ้อนเยอะเหลือเกิน โซนของ จี เจ ยังได้อยู่นะ อี เจ ก็ยังไม่หลุดแนวนะครับ อาจจะต้องปล่อยเขาวิ่งไปก่อน หลุดไหม ต้องดูว่าแท่งนี้จะหลุดปลายไส้หรือเปล่านะครับ ชุดนี้น่าสนนะฮะ แนวเดิมของเราเลย มีเส้นกริดนะครับ โอเค แบบนี้สวยๆนะ ถ้าลงมาถึงปลายไส้น่ากดนะครับ มีเส้นกริดนะ หรือขอเส้นกริดได้ ราคาไปละ วิกดไม่ทัน เจ็กแรงเหลือเกิน จะได้ไหมเนี่ย ถ้าออเดอร์ไม่ดีต้องปล่อยผ่านนะครับ โห จังหวะ reject แรงมากอะ โอเค ราคาไม่ได้นะฮะ จังหวะจะกดพอดี โห นิ้วยังไวไม่พอนะครับ ถ้านิ้วไวนี้ได้กดแล้วนะเมื่อกี้ reject แรงมากแล้วก็ reject ไวนะครับ ทำให้กดไม่ทัน กดไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไป ราคาไม่ดีก็ไม่อยากกดนะ โซนนี้เป็นโซนของแนวรับนะครับ ยังไม่เล่นนะ ชุดนี้แนวต้านอาจจะไหว ดีนะ ที่กดไม่ทัน ทะลุเฉย โซนนี้แนวรับนะครับ ถือว่าสวยนะ แนวรับชุดนี้นะครับ โอ้ย พาราชันสวย เจ็บไหม โอเค มีจังหวะ reject นะครับ ผมได้ราคาที่ปลายไส้พอดีนะ ของโซนแนว รับโซนนี้ เอาอยู่ไหมเนี่ย ทะลุละ ถ้าไม่หลุดปลายไส้ผมว่ายังมีโอกาสอะ แต่ถ้าหลุดปลายไส้น่าจะต้องยอมนะครับ สิบวิสุดท้าย แนวสวยๆนะ ห้าวิ รอดไหมฮะ รอดไหมฮะ ออเดอร์นี้ โอเค สวยๆครับ สำหรับออเดอร์นี้ผมมองโซนของแนวรับโซนนี้นะ แนวรับโซนนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงด้วยการเปลี่ยนเทรนค่อนข้างที่จะสูงแบบนี้ แล้วเขาก็กลับลงมาหาแนวรับโซนนี้อีกรอบหนึ่ง แนวรับโซนนี้โดนยืนยันด้วยแท่ง price action กลับตัวชุดนี้ที่ยืนยันว่าเป็นแนวรับแข็งแรง เมื่อเราเห็นว่าโซนนี้เป็นแนวรับแข็งแรงก็จังหวะ reject ของแท่งออเดอร์ของเรา reject ก็ซื้อขึ้นเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งขึ้นแบบนี้ ออเดอร์นี้ส่วนเทรนที่แนวรับแข็งแรงก็ชนะไปนะครับ ชนะสวยๆนะ ชนะสองแพ้หนึ่งนะฮะ ลุยกันต่อโหชุดนี้น่าซ้ำมากอะ ราคาไม่ดีนะครับ แต่แท่งถัดไปอะผมว่ามีโอกาส ยู ซี ไม่ไหว แนวเริ่มมานะ แนวเริ่มสวยนะครับ อี ยู ก็เก็บไปไส้น้อยนึงนะ โอเค ยู เจ ทะลุไปละปล่อย จี ยู ถ้าไม่รอราคานี่แพ้ได้เลยนะ ดีนะที่รอราคา น่าซ้ำนะ ถ้าลงมาถึงปลายไส้ น่ากด แต่ชุดอื่นตอนนี้ไม่ชัดนะครับ ยู ซี ยู ซี วิ่งขึ้นมาถึงแนวต้านแล้วนะครับ เป็นแนวต้านแข็งแรงนะ แต่ต้องรอแท่งยืนยันแนวก่อนนะ ถ้าแท่งนี้ปิดใต้แนวต้านยืนยันแนว ผมว่ามีโอกาสซื้อลงต่อนะฮะ โอเค สวยนะ ยู ซี เอ ยู ก็สวยนะ ชุดอื่นยังไม่สวย มีสวยอยู่สองคู่ อืม จี เจ เป็นกรอบ sideway นะครับ เอ ยู ถ้า เอ ยู จบบนแนวนี้ผมว่ามีโอกาสซื้อขึ้นนะ ต้องดูว่าจบตรงไหน อ่ะ แบบนี้สวยๆนะ รอราคาดีนะครับ ขอแถวแถวปลายไส้นะ ถ้าลงมาไม่ถึงอาจจะต้องปล่อยนะครับ มาไหม ไม่มาต้องปล่อย สงสัยไม่มา ราคาไม่ดีก็ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะครับ แต่แนวสวยนะ อ่ะ ยู ซี ก็สวยนะฮะ ส่วนชุดอื่น ชุดนี้มีโซนของแนวต้านโซนนี้นะครับ โอเค มีเส้นกริดนะ อาจจะต้องรอยืนยันแนว ชุดอื่นปล่อยนะครับ เอ ยู เอ ยู ถ้าลงมาก็น่ากด เอ ยู สวยนะ ยู ซี ก็สวย เจ็คไหมโอเค มีรีเจ็คนะครับ โอเค ชุดนี้ ราคาที่แนวต้านนะฮะ เกือบเกือบปลายไส้นะ ไหวหรือเปล่า ออเดอร์นี้ถ้าชนะจบงานนะครับ ถ้าแพ้ไปต่อ ราคาค่อนข้างสวย แนวก็ค่อนข้างที่จะสวย แต่ก็ต้องมาลุ้นดูนะฮะ ว่าจะรอดหรือเปล่า อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง ใจเย็นๆ โอ้ย พุ่งขึ้นซะตกใจเชียว ห้าวิสุดท้ายฮะ รอดไหม ออเดอร์นี้ โอเค สวยๆครับ สำหรับชุดนี้ให้เพื่อนๆมองแนวต้านโซนนี้นะ เป็นแนวต้านที่แข็งแรง เพราะว่าส่งกราฟลงได้ไกล จากนั้นชุดแท่งเทียนก็วิ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ทำการยืนยันแนวจากแนวต้านที่มีแรงขายด้วยแท่งนี้ ชุดแท่งออเดอร์ยกตัวขึ้นไปที่ปลายไส้ มีจังหวะ reject ก็กดลง เพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งลงแบบนี้ ออเดอร์นี้ส่วนเทรนที่แนวต้านกรอบ sideway ก็ชนะไปนะครับ สรุปผลการเทรดสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็ชนะสามไม้ แพ้หนึ่งไม้ เก็บกำไรไปทั้งสิ้นเกือบเกือบ เก้าพัน บาท ก็ถือว่าวันนี้จบงานตามเป้าตามวินัยพักผ่อนได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการใช้งานแนวรับแนวต้านด้วยเทคนิคกราฟเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเจอแนวรับแนวต้านที่ส่งกราฟลงได้ไกล หรือที่แนวรับส่งกราฟขึ้นได้ไกล ลองดูแนวนั้นดูนะครับ แนวนั้นอาจจะมีจังหวะให้เราได้เข้าออเดอร์ เพราะฉะนั้นฝึกฝนเยอะๆนะครับสำหรับการมองแนวรับแนวต้าน ถ้าพวกเราเข้าใจก็จะเป็นประโยชน์กับการเข้าออเดอร์ของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกัน ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถที่จะลงทะเบียนเปิดบัญชีเทรดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ส่วนเพื่อนๆท่านไหนถ้ามีคำถามมีข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับการตีแนวรับแนวต้าน เกี่ยวกับกราฟเปล่าก็ส่งคำถามกันเข้ามา หรือจะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันก็ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อย ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ